ที่ให้เพิ่มตัวติ
แม่นจะเพิ่มสักสักสองตัวได้บ่ได้บ่ต้อง
อ๋อ
ให้พิจารณาเอาเพิ่มแล้วให้ไปพิจารณาเอา
การ ท่านเพิ่มเนี่ยให้เพิ่นไป ไปต่ำไปไต่เลยเนาะไปเทิงเป็นสูงเลยเนาะ
บ่ถ้าล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบน
ล่างอย่างเดียว
แม่นครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับพ่อไสว นะครับสวัสดีปีใหม่สงกรานต์
สวัสดีปีใหม่
ครับ เป็นไงเนาะหลังจากที่ ให้แนวทางพี่น้อง เอฟซีทางบ้านไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง นะครับทั้ง สามตัวบน สองตัวล่าง นำไปวิเคราะห์พิจารณาสลากกินแบ่งในวันที่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พ่อไสวมีความมั่นใจขนาดใดครับที่ปล่อยออกไปแล้วตัวเลขแนวทางที่ให้ไป
ก็ ก็ว่ามั่นใจแต่ก็คือบ่มั่นใจ
อ้าวคือว่าจังสันเนาะ
เพราะว่าเขาดับของเขาเลย
ฮะ
เขาดับเสมอเลยป่ะ
เอาคือดับมัน
เขาออก มันเลขดับเขาก็บ่บ่ผิดสักอย่าง
ถ้าเลขดับนี่มันมันแม่นแท้บ่
แต่ว่าดับแท้บ่แท้แล้วแต่เขาดับ
มันมีอยู่บ่เลขดับเลขหยังนี่ไหม
แต่แล้วบ่ออกแท้ของเขาอ่ะ
ถ้าว่าดับนี่บ่ออกแค่นั้นบ่
บ่บ้านดับเก้าหกมันก็เสียมาเลยอ่ะ
โอ้
บ่ได้ดับไปเหมือนเนี่ย
ดับเบิดเลยติ
แม่นห้าศูนย์ก็ดับ
เอา
บอกไปเอาไปบัดห้าแปดก็ดับ
เอานี่เอาเอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งนิดนึงนี่
เรียบร้อยเลย เดี๋ยวหาเปลี่ยนไม่เหมือนได้บ่
อันสาม สามตัวบนสามตัวบนนี่
ตามตัวบนก็จะ
เอาโซ่ให้เพิ่นนิดนึงโซ่จากนิดเดียว
โทษเนาะเอามันแต่ว่าบ่มั่นใจเด้อเนี่ย
เอานิดเดียวนี่คือ อันที่ให้ไปแล้วก่อนหน้านี้
เออแม่นที่เนี่ยมันบ่
ให้ให้วิ่งสี่
แม่นนึกดิไป
แปดสี่แปดสี่เก้าเน้นไปที่สี่เก้ากับ
เออ
แปดเก้าแปดสี่
เนื้อที่
เอา
เนื้อที่เป็นสี่ศูนย์บ่ซั่นดอก
ครับผม
เนาะ
เอามาเบิ้งมาที่นี่
เขามามื้อนี้มันมาแปลก
อันนี้คือสามตัวบนเนาะ
ๆแม่น
ที่ให้ไปแล้วก่อนหน้านี้
เอาเอาผมก็สิบอกตัวเต็ง
เอามาที่นี่สองตัวล่างนี่เอา
ที่ให้ค่อย
โซ่ให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นก่อนนี่ให้เพิ่นฮะ
ช่วยเบิ่งก่อนเนาะ
ครับ
มันจะเอาตัวไหนออกติ
ปัญหาเพิ่น ปัญหาเพิ่นจำบ่ได้
ถ้าเพิ่นจะเอาตัวไหนออกตอนเนี้ยมันต้องมีตัวออกนี่บ่เนี่ยมันมาแบบมีลักษณะนี้แล้วเนาะ
แม่ ครับ นี่อันนี้คือให้ก่อนหน้านี้เนาะ
แม่นวันนี้เขาดับหมดแล้วเนี่ยผู้อาจารย์ใหญ่ๆน่ะ
ให้ก่อน
เขาดับผมขาดหมดแล้ว
เพิ่นดับเป็นเลขดับเพิ่นบ่หรือว่าเป็นเลขที่เพิ่น
เพิ่นดับเพิ่นน่ะเลขดับเพิ่นน่ะบ่แม่นอาจารย์ดอกของผู้อื่นเขา
อืม
เขาเคยดับประจำแต่บ่อยากให้เอฟซีซื้อหลายแหม
ครับอ๋อ
เข้าใจบ่
ย่านย่านมันบ่ออกซื่อซั่นบ่
แม่นก็เลยสิเปลี่ยนเกมให้อย่างน้อย
โอ้ เอาเอามาที่เด้อ
ได้บ่ ก็ให้หมู่ซื้ออยู่เนี่ยแต่ว่าจ้าซื้อหลาย
อันนี้ให้
ให้แต่ว่าเน้นทหารหนึ่งตัวเดียวตอนเนี้ย
ครับ อันล่างอะนะ
แม่น
ให้เนี่ยมาที่หาหนึ่ง
เออสิเปลี่ยนให้สองอีกสองตัวสิเปลี่ยนเท่านั้น
แสดงว่าพ่อไสวมือนี่
สิเปลี่ยนแต่
สิเปลี่ยนแนวทางให้เพิ่น
แม่นเปลี่ยนแค่ที่เขาดับไปแล้วห้าแปดนี่เขาดับไปแล้ว
อ่ะมา
เนาะ
ครับอันห้าแปดนี่ดับไปแล้ว
แต่ห้าศูนย์ก็ดับไปแล้วแล้วหา
ห้าศูนย์นี่ก็ดับไปแล้ว
เหมือนติดแต่ว่าให้ตื่น
ดับเดี๋ยวให้ถามก่อนดับนี่คือเป็นเลขอันหรือว่าเป็นเลขที่
บ่เลขดับไปขาดบ่มีเลย
เลขบ่มีอยู่ใน
ในต่อมือออกอื่นเนี่ย
อ๋อ โอ
แต่ก็บ่แน่ดอกแต่ว่าของเขาเนี่ยถ้าได้ออกจักเที่ย
้ ครับ
คือสิเอาจังได๋ข่อยก็โอ้ยข่อยก็
เอาพี่น้องก็
ย้าน อยากให้ เอฟ ซี ถือแหม แม่นบ่
ก็ให้พี่น้องเพิ่นเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเองเพิ่นเนาะ
แม่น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 
พ่อไสวก็ให้เป็นแนวทางแค่นั้น
เออแม่น
นะครับให้ไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่ง
เออที่ให้อีกสองตัว
มือนี้มีเพิ่ม
เพิ่มสองตัวเท่านั้นแต่เขาบ่ดับอ่ะ
อันที่ว่าอันเลขรอควายนั่นติ
ได้บ่ เด็ก แม่นรอคอยมาแล้ว
มาแล้ว
แม่น
เอาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นมาแล้วมื้อเนี่ย
เพิ่นให้มาแล้ว
มามาสูงกับหา
มาศูนย์กับห้า
แม่น
อืมอันนี้คือว่าเลขมีที่มา
มาที่มา
เลขที่มีที่มาของพ่อไสว
แม่น เอากลับมาตรงประเด็นกับของผมพอดีหาเนี่ย
มาแล้ว มาศูนย์กับห้า
แม่น
เอาเดี๋ยวพี่น้องอันนี้
บนนี่ให้พิจารณากระสูนทนาให้เพิ่นไปพิจารณาเอง เอา
วันที่สิบหกเนาะ
แม่นเปลี่ยน
สิบหก
ขอขอขอเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับบ่เปลี่ยนบ่ได้ย่านมันพลาด
อ๋อ
อย่างบ่อยาก เอฟ ซี เสียใจไหม
หกเจ็ด
แม่นบ่
พ่อไสว
เนาะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีเปลี่ยนแปลงเนาะ
เปลี่ยนแปลงน้อยหนึ่งเพราะว่าเขาเรียกเขาดับเขาเฮ็ดไปแล้วเขาดับไปเนี่ย
อ๋อ
เด็กอาจารย์นี่เขาดับมา
พ่อไสวบุรีรัมย์มื้อนี้มีเปลี่ยนแปลงเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
ก็ที่
มีมีตัวใดครับที่เพิ่นให้มา
มีมือนี่มีศูนย์กับห้า
มีศูนย์กับห้านะครับเป็นเลขวิ่งเด้อบ่นี่
เด็กวิ่งเขา
อ๋อเป็นเลขวิ่งเด้อทุกคน เอา
คือคืออ่าศูนย์อ่าอะไรจังซี่นะบ่ฮู้
เอา
อันนี้ผมบ่ฮู้เนาะ
ครับบ่ฮู้ก็ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
เออแต่ว่านี่เขาเขาให้มาดิบ่แม่นเลขผม
ครับเลข
เลขผมก็มีห้าเท่านั้นแม่นบ่
เลข มีที่มาก็แล้วกันเนาะศูนย์กับห้าแม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
เอาศูนย์กับห้าเด้อเดี๋ยวพ่อไสวเพิ่นได้จับคู่ให้แม่นบ่ครับ
แม่นนี่จับคู่ให้ไหม
จับคู่ให้เป็น เพิ่มเติม
เพิ่มเติม
เอา
เนาะ
ครับเพิ่มเติมเพิ่มเติมให้แล้ว พ่อไสวที่ว่าที่จับให้เพิ่นตัวใดล่ะครับ
พอเดียวหาเจ็ดเก้าหาหก
ฮะ
หาเจ็ดเก้าหาหกกัน
ห้าเจ็ดห้าหก
แม่น
ห้าหกห้าเจ็ด
แม่น
เอา เดี๋ยวที่เขียนให้พี่น้องก่อน
พอที่เพิ่มเท่านั้น
เพิ่มแค่นี้บ่ครับ
แม่น
ห้าหกกับห้าเจ็ด
แม่น คือคือสิกลับก็คือกลับได้ก็หกหาตัวหนึ่งกันสิครับอ่ะแม่นบ่อันเพราะว่ามันมันอยู่หลักสิบคือกัน
เอา เอา ครับ
เข้าใจเนาะ
ล่างอย่างเดียว
หลังอย่างเดียว
เน้นประเทศตัวใดครับพ่อ
นี่สิหาหนึ่งอยู่ดิหาหนึ่งเอาอยู่หันเดียวเขาหายไปแล้วไหมเรื่อง
โอ้
เขาหายไปลงไปน้ำแน่
อันนี้คือให้เพิ่มมาซื้อมันบ่
ให้เพิ่ม
โอ้
หาหนึ่ง
อันตัวเน้นก็คือหาหนึ่ง
แม่นหาหนึ่ง
ตามเดิม
ตามเดิม
เอาตัวนี้เด้อทุกคน อัน
หาหนึ่งเดือนเจ้าขันกลับกับกลับหาหกน้ำแน่หกหาเนี่ย
อันหา อืมกลับเอาเอาช่วยคนนิดนึง
ให้กลับหกหาน้ำแน่เด้อขนาดพี่น้องเอฟซีเอ้ย้
โอ มันเป็นสีแดงมันกระจางแล้วบ่ที่นี่
จางบ่
จางผมมาเดี๋ยวน้ำเงินมา
เป็นไง
ตายแล้ว
มันเป็นมันบ่ชัดเจนเด้
มันบ่ชัดเจนแล้ว เอาบอกให้เพื่อนฟังกันแล้วกัน
บอกเรื่องหวยเนาะเขามาแบบนี้แล้ว
นะครับ วิ่ง อันนี้คือล่างอย่างเดียว
อันนี้เดียว
ล่างอย่างเดียวแล้วทุกคน ศูนย์กับห้า เน้นไปที่ห้าไหมครับตัววิ่งเนี่ย
นะตอนนั้นเลขเพื่อนนนเนี่ย
อ๋อ
เลขมาไหมเนี่ยเลขเลขวิ่งเขา
อืม ครับ
แต่ว่าหาหกเลยคันทีนั่นกับกลับเอาเด้เนี่ยหาหกตัวเดียวเนี่ย
เอาเอาตัวนี้มาไหม
แต่ว่าหาหานี่ไม่ต้องกลับหรอก
ฮะ
หาเจ็ดเนี่ยตรงตรง
เอาให้เพื่อนกลับมาเองด้วย
ว่ากลับก็ติดห้าอีก
<laughs>
ไอ้บอกไปได้มุนด้วยแล้วอาจารย์น่ะเพราะมันมุน
อืมก็คือให้ให้เพิ่มเติมเนาะ
ครับ เพราะว่าเลขเขามาส่งนี่แหละญาติมันแล้วหันเขาบ่ดับผมก็จะให้ตัวเก่าอยู่เขาดับเบิ้ลน่ะเนาะแม่นบ่
อืม
เขาดับขาดเลยนี่น่ะ
นับขาดเลยว่าว่ามาแท้
แม่นบ่มาเถอะถ้ามันออกดีมันก็เขาก็ซื้อไว้น่ะเก้าจุดเก้าน่ะ
เอา ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเอง
แม่นเนาะบ่แม่นเออแม่น
เนาะ ครับให้เพิ่นพิจารณาเอา เพิ่มเติมก็คือห้าหกกับห้าเจ็ด
แม่น
เออทุกคนแต่ว่าหาหนึ่งก็ยังยังยืนมาอยู่มันบ่
ยังยืนอยู่
ยังยืนมาคือเก่า
แม่น
ตัววิ่งก็คือหามันบ่
แม่น
เอา
หาคือเก่า
ตัววิ่งก็คือหา
แต่ว่าการที่เอาศูนย์นี่ไปอยู่บนก็ได้เนี่ย
ฮะ
ศูนย์ตัวเนี่ยผมบ่บอกดอกผมบอกให้ฟังซื่อ
ศูนย์เอาไปบน
บ่ถ้ามันอยู่บนเนี่ยมันสิเป็นศูนย์สามบ่
อืม ถ้ามันขึ้นบนนะศูนย์นะนะ
เออศูนย์ตัวเนี่ย
อาจจะเป็น
มันจะเป็นศูนย์หาบ่เอาเข้ากันที่แม่นบ่
ครับ
อาจจะหาบนหาล่าง
อืม
อันนี้ศูนย์
ดีบ่ดีอาจจะจับคู่กันมาก็ได้ด้วยหากับไอ้ศูนย์กับห้าเนี่ย
อันนี้ผมบอกให้ฟังซื่อแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ ขันจะไปสี่ศูนย์ก็ได้ศูนย์สี่ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่มักแม่นบ่
อืม ครับ
ขันไอ้สี่มีตัวไหนดีจับมาจับใส่สองตัวนี้
จับใส่สองตัวนี้เด้
ได้เลยบนน่ะบนบนก็อยู่นี่ละ
บนก็อยู่ในศูนย์กับห้าเนี่ยมันบ่
เออสิไปหาถามกันแล้วนะเจ้าละบนผมไม่ได้เกี่ยวกัน
อืม
อันนี้บ่ผมเจ้าได้ทำนี้เนาะ
เอา ให้เพื่อนรูดเอารูด
เออรูดรูด
ให้เพื่อนรูดรูดเนาะ
รูดรูดหาอย่างเดียวบนล่างอ่ะเออ
รูดห้า
มันปฏิหาเลยถือว่าถือกับปิดไปน้ำกันละเอาสูตรเขากับเขาสูตร
เอา <laughs>
สูตรว่าเขากับตัวไฟตัวมัน
วิ่งเอา
แต่เฮ็ดเต็มที่แล้วเนาะ
ครับโชว์นิดนึงเอาเพิ่มเติมนะพี่น้องเอาไปนี่เฮ็ดให้ชัดเจนแล้ว
เพิ่มเติม เป็นแล้วก็เพิ่มเติมเดี๋ยวว่าเขามาแบบนี้แล้ว
ครับ
ก็ที่คล้ายๆเห็นกับบังหันละแต่ว่าอันนี้ถิ่นเนี่ยเนาะป้าบังหัน
อืม ครับ
มันละมาลักษณะนี่ถือว่า เขาทางเขาไปทั้งทางแล้วไปทางแล้ว
เข้าทางแล้วมั้ง
แม่นเขาทาง
เข้าทางแล้วบัดทีนี้เนาะเพิ่นให้ศูนย์กับห้ามา
แม่น
นะครับแต่ว่าพ่อไสวให้ก่อนหน้านี้ก็คือมีหกมีห้ามีสาม
แม่น
ครับล่างนี่ เน้นไปที่หาหนึ่ง
แม่น
ลองหาศูนย์ ครับแต่ว่ามื้อนี้เลขมีที่มาเพิ่นให้ศูนย์กับหามา
แม่น
พ่อไสวจับเพิ่มก็คือห้าหกห้าเจ็ด
แม่น
เอาพี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเอาเด้อส่วนสามตัวก็ยังคือเก่ามาครับ
มันตัวนี้คือเก่า
แปดสี่เก้า
ถามเขาแล้วว่าแน่นอน
แน่นอนแท้
แม่น
ศูนย์กับห้านี่ดีบ่ดีดีบ่ดีกอดคอกัน
อาจ ศูนย์อาจจะไปอยู่บนก็ได้ หรือจะไปศูนย์สามผมก็บ่ฮู้นำหรือจะไปศูนย์ห้าหรือจะไปศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็แล้วแต่บอกให้ฟังซื่อๆเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
แต่เขาว่าแน่นอน
แน่นอน
แม่นคุณน่ะ
โอ้เอาครับ
ค่อนข้างจะมีแน่นอน
โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเนาะอ่ะทุกอย่างกับมันกับบ่แน่นอน
บ่แน่นอน
ที่ว่าแน่นอนกับบ่แน่นอน
เขาว่าซื้อกินซื้อแล้ว
นะครับผม มา
กินกินกินเหล้าทานเลยเขาว่าเออมันสุดยอดเลย
เออ
ผมกับลังเลกัน <laughs> เอาไปว่าอาจารย์กับลังเลกันมันมันเข่าตัวเดียวกับผมเนาะ
กินต่อถ่ายได้ป่ะที
เอาเอาว่าแต่ละ
เออเอาทุกอย่างมันก็ไม่แน่นอนเนาะ
เออแต่เขาก็จับคู่ให้ดอก
ครับ ทุกอย่างก็ไม่แน่นอนไม่นอนแน่
มันแน่นอน
ทุกอย่างอยากแน่แน่นอนก็คือนอนแน่นั่นแหละ
ผมผมฟันไปหาคือเก่า ผมฟันไปหาคือเก่า
ทำไมหาคือเก่า
แม่นในรังบ่ผ
เอาพี่น้อง
ิดหวังดอกบ่ผิดหวังแท้
ก็ลองไปพิ
จะได้เฮียหันอย่าเด็บซีเพราะ ก็บ่ก็บ่ขาดทุนดอกแม่นเขาถือตารางบ่
อืม
ก็บ่ขี้ตัวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มาหามันนั่น หามันออกกอดคอกันมาหาหกอ่ะแม่นบ่
ครับ
ก็บ่แน่นอนคือแบบว่าหั่นน่ะ
ห้าหกห้าศูนย์
มันสิเสียใจ ผู้ละคนเขาบ่ซื้อบ่ละคนก็บ่เข้าใจท
ครับ
ี่ให้ตาเฮาเน้นให้บางเทีมันก็เน้นบ่ถูก
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แต่ฟันไปที่หาคือเก่า
ครับ โอเคนะก็ฝากไปถึง เอฟ ซี ที่รับชมอยู่เนาะ
แม่น
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับหาหยิบจากกสลากกินแบ่งเบิ้งพี่น้องหาได้โชคได้หมานกัน
ทางแต่ว่า แม่น
นะครับผมเอาขอบคุณพ่อไสวหลายครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม